โอเคครับเพื่อนๆก็วันนี้ก็บรรยากาศดีๆนะครับ แดดไม่ออกฝนไม่ตกก็อากาศครึ้มๆหน่อยไม่ค่อยร้อนมากนะครับเราก็ จะมาเล่นเกมแจกของให้พวกพี่วินพวกพี่ๆไรเดอร์กันครับ ก็ตอนนี้อยู่หน้าห้างครับ เดี๋ยวก็ไปเลือกซื้อนะครับของเล็กๆน้อยๆเอาไว้ให้พวกแจกพวกพี่วินนะครับ เดี๋ยวไปดูกันครับว่าเราจะได้อะไรมาบ้าง ไปครับไปข้างในห้างกัน ก็เดี๋ยวไปดูกันเพื่อนๆว่าเราจะ เลือกซื้ออะไรไปให้พวกพี่วินพี่ไรเดอร์กันนะครับเดี๋ยวไปดูกันครับว่าจะได้อะไรไปดูกันครับ
Okay.
ก็ตอนนี้เราก็ได้ของที่ต้องการแล้วนะครับ เดี๋ยวไปหาเป้าหมายที่จะให้ของกันครับ พวกพี่วินก็เป็นของที่แบบไม่ได้มีมูลค่าอะไรมากมายนะครับแต่ก็ทำด้วยใจเพราะว่าก็ตามกำลังทรัพย์เนาะมีมากกว่านี้ก็ได้ค่อยทำมากกว่านี้ครับก็
Okay.
ตอนนี้ก็ประมาณนี้ครับ ขอบคุณมากครับเพื่อนๆ ไปกัน โอเคครับเพื่อนๆก็ตอนนี้ก็เจอเป้าหมายแล้วนะเดี๋ยวเราก็จะลงไปถามคำถามแจกของให้พี่ๆวินกันก็เป็นคำถามง่ายๆครับเราตั้งใจมาให้เขาอยู่แล้วไปครับเพื่อนๆลุยกัน
Okay.
สวัสดีครับพี่ ครับก็มีคำถามมาถามพี่นะครับเดี๋ยวก็จะมีรางวัลมาให้คำถามของเราก็ง่ายๆครับ นักบินอวกาศคนแรกที่ไปเหยียบบนดวงจันทร์ชื่ออะไรครับ <laughs> ขอเปลี่ยนคำถามนะครับ
Okay.
โอเคครับพี่วินอายุเท่าไหร่ครับ ถูกต้องครับโอ้โหไปไม่ได้ยังไง โอเคครับพี่เดี๋ยวเราไปเลือกของรางวัลท้ายรถกันครับมาครับมาได้เลยครับเชิญครับ โอ้พี่วินตอบถูกนะครับ มาครับ <laughs> นี่ครับ พี่วินเลือกได้หนึ่งอย่างครับ
Okay.
ใช่ครับเอาอะไรก็ได้ได้หนึ่งอย่างครับ ได้ครับได้ครับ ขอบคุณมากครับ ครับมีความสุขมากครับพี่ครับครับ จะถามอันนี้คำถามอะไรดี นักวิทยาศาสตร์ที่ผลิตหลอดไฟเออวะ <laughs> ถามเลยไหมโอเค อันนี้เอาเลยใช่ไหมไปเลยนะ
Okay.
ว่าไงจ๊ะ
สวัสดีครับพี่
สวัสดีจ้ะ
ครับ
ว่าไง
ผมมีคำถามมาถามพี่ครับ
ว่าไง
เป็นคำถามง่ายๆ
เออ
ถ้าว่าตอบถูกเราก็จะมีของรางวัลให้นะครับ
อ๋อ ว่าไง
พร้อมไหมครับ
พร้อมแล้ว
คำถามของเราก็คือนักวิทยาศาสตร์ที่ผลิตหลอดไฟคือใครครับ ชื่อว่าอะไรครับ
อ๋อใคร <laughs> ก็งงเหมือนกันละเด้อใครเด้อพี่
<laughs> ล้อเล่นครับ
Okay.
อ๋อ
ขอเป็นคำถาม
อ๋อ
โอเคไหมครับขอเป็นคำถาม
อ๋อจ้ะจ้ะจ้ะ
วันนี้พี่ใส่เสื้อสีอะไรมาครับ
สีลาย ลาย
ลายสีอะไรครับ
ลายขาว ลายขาว
ลายขาว ถูกต้องครับโอ้โหตอบได้ยังไงครับเนี่ย <laughs> โอเคครับก็เดี๋ยวไปเรียกของรางวัลท้ายรถกันครับไปครับ
จ้ะจ้ะ จ้ะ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 โอเคจ้ะ
ไปครับ <laughs> อ่ะ
เก้าแน่นอนเลยเอ้ยเอาปลากระป๋องนี่
นะครับ เอาเลือกได้อย่างหนึ่งครับ
ไหน มีกินอะไรเอามาม่าเนาะ
ได้ครับได้ครับ
เอา
<laughs>
<laughs> โอ้
ขอบคุณมากครับ
ได้ใหญ่ ได้
ขอบคุณครับ
Okay.
ก็เดี๋ยวไปหาพี่วินคนต่อไปกันครับ นะครับเพื่อนๆ โอเคครับเพื่อนๆตอนนี้เราก็เจอป้าใหม่หนึ่งคนแล้วนะไปเป็นพี่ไรเดอร์ สวัสดีครับพี่ ครับ ขอถามอะไรนะครับ พี่ทำอาชีพนี่มานานยังครับ3 ปีแล้ว นี่พี่ชื่ออะไรเหรอครับ ประเสริฐ คือถ้าเกิดว่าผมมีคำถามให้พี่เล่นแล้วผมจะมีของมาแจกให้พี่คำถามเดียว ได้อยู่ใช่ไหมครับโอเคครับ ก็คำถามของเราก็มีอยู่ว่า นักบินอวกาศ คนแรกที่ขึ้นไปเหยียบบนดวงจันทร์ได้ชื่ออะไรครับ <laughs> โอเคครับงั้นก็ขอเปลี่ยนคำถาม โอเคนะครับ วันนี้พี่ใส่เสื้อสีอะไรมาครับ ด้านไหน
ด้านใน
ใช่ด้านไหนดูได้เลยดูได้เลยครับใส่เสื้อสีอะไรมาครับ
สีแดง
สีแดงถูกต้องนะครับ <laughs> ตอบถูกได้ยังไงเนี่ย ถูกต้องครับไปครับแล้วก็เดี๋ยวไปให้พี่วินเอ้ยพี่ไรเดอร์เลือกของกันครับ ไปครับ
Okay.
เลือกเลยครับได้หนึ่งอย่าง ใช่ครับได้หนึ่งอย่างพี่เลือกได้เลยครับ ได้เลยครับ ครับครับพี่ครับขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากครับพี่ครับ
Okay.
ครับสู้ๆครับพี่ครับ ไปครับเพื่อนๆไปหาพี่วินพี่ไรเดอร์คนต่อไปกันครับ
Okay.
โอเคครับเพื่อนๆตอนนี้เราก็เจอเป้าหมายใหม่แล้วนะเหมือนพี่ไรเดอร์เขากำลังกดงานอยู่ไปเลยครับลุยกัน พี่ครับพี่ครับโทษทีครับ อันนี้พี่ชื่ออะไรล่ะครับ
ครับ
ชื่อดุมนะครับ ก็คือ พี่ไม่ได้รีบไปไหนนะครับผมขอเวลาประมาณสัก2-3 นาที ได้ไหมครับ
Okay.
คือผมมีคำถามมาถามพี่ครับ จะมีของมาให้พี่เป็นคำถามง่ายๆได้ไหมครับใช่ใช่ใช่เป็นคำถามง่ายๆคำถามเดียวถ้าพี่ตอบถูกพี่ก็เดี๋ยวมีของมาให้พี่ โอเคไหมครับ อะไรนะครับ
เป็นคำถามอะไร
คำถามง่ายๆครับคำถามง่ายๆเลย ตอบได้แน่นอนโอเคนะครับ โอเคเนาะ ก็ วันนี้พี่วิ่ง งานได้เยอะยังครับ ส่วนมากแล้ว
วิ่งได้ห้างาน
ก็ อาจจะเป็นเพราะฝนตกด้วยนะครับช่วงนี้
ถ้าฝนตกมันก็จะดี
อ๋อโอเคครับถ้าไงผมขอถามคำถามเลยเนาะ
Okay.
โอเคไหมครับ <laughs> ก็ นักบินอวกาศ ที่ขึ้นไปเหยียบดวงจันทร์คนแรกของโลกชื่อว่าอะไรครับ <laughs> ใช่ครับนักบินอวกาศ
นีลอาร์มสตรองนีลอาร์มสตรอง
โอ้ย ไม่รู้อ่ะ <laughs> สุดยอดโอเค อาจจะเป็นคำถามหลอกๆนะเนี่ยแต่พี่เขารู้จริงอ่ะ คำถามขออีกคำถามกันอ่ะโอ้พี่เขาเก่งจริง ยังไงครับสุดยอดพี่แก๊ปเรา อีกคำถามหนึ่ง ตอนนี้พี่อายุเท่าไหร่แล้วครับ ถูกต้องอีกแล้วครับโอ้โหเพื่อนๆพี่เขาตอบได้ไงสองคำถามติดอ่ะ <laughs> ไปครับเพื่อนๆเดี๋ยวไปดูว่าพี่ไรเดอร์เขาจะเลือกของอะไรครับไปครับพี่
Okay.
เชิญท้ายรถหน่อยครับเลือกของได้เลยครับ พี่เลือกได้เลยครับหนึ่งอย่างครับ <laughs> โอเคครับ ครับพี่ขอบคุณมากครับครับ <laughs> สู้ๆนะครับพี่ เดี๋ยวไปหาพี่ไรเดอร์หรือว่าพี่วินคนต่อไปกันครับพี่คนนี้เก่งมาก
Okay.
ตอบถูกสองคำถามเลย สุดยอดครับ ไปครับเพื่อนๆตอนนี้เราก็เจอพี่ไรเดอร์อีกคนแล้วนะครับมานะครับ กำลังไปรับออเดอร์ไปส่งอยู่ครับไปครับเขาจะไปกันก่อนสิ สวัสดีครับพี่ พอดีว่าเรามีเกมมา คำถามมาถามพี่ เราก็จะมีของมาให้พี่ สะดวกเล่นกับเราแป๊บไหมครับ โอเคครับ
Okay.
ครับได้ครับได้ครับ พี่เขากำลังติดงานอยู่นะครับแป๊บหนึ่ง นี่พี่ชื่ออะไรเหรอครับ
ออก
พี่ออมนะครับ
ออก
พี่อ้อมพี่อ้อมวิ่งแก๊ปมากี่ปีแล้วครับ
วิ่งมา3 ปีกว่า
3 ปีแล้ว ก็พร้อมที่จะเล่นเกมแล้วไหมครับ เป็นคำถามง่ายๆคำถามเดียว ก็คำถามมีอยู่ว่า นักวิทยาศาสตร์คนแรก ที่ผลิตหลอดไฟมาได้เนี่ยชื่อว่าอะไรครับ นักวิทยาศาสตร์ที่ผลิตหลอดไฟให้เราใช้ทุกวันเนี่ยครับชื่ออะไรครับ <laughs> โอเคงั้นเปลี่ยนคำถามครับ <laughs> เปลี่ยนคำถามใหม่ของเราก็คือพี่อ้อม อายุเท่าไหร่ครับ
31
31ถูกต้องครับเพื่อนๆโอ้โหถูกต้องอีกแล้ว ที่แก๊ปของเรามีแต่คนเก่งๆนะครับโอเคครับไปเดี๋ยวเราไปเลือกรางวัลกันอยู่หลังรถครับมาครับสุดยอดครับเพื่อนๆ <laughs> นี่ เหลือ2อย่างแล้ว
เป็นนม
ครับ เลือกได้เลยครับ โอเคครับพี่ขอบคุณมากครับพี่ครับ
Okay.
ครับไปเพื่อนๆต่อไปก็เหลือของชิ้นสุดท้ายแล้วดูซิว่าเราจะได้พี่วินหรือว่าพี่ไรเดอร์กันไปดูกันครับ
Okay.
โอเคครับเพื่อนๆของชิ้นสุดท้ายของเราก็ได้พี่ตุ๊กๆนะครับ <laughs> กำลังนับยอดได้วันนี้เลยครับไปครับ ลุยกัน พี่ครับสวัสดีครับ
ครับ
ครับชื่ออะไรครับ
ชื่อบุญธรรมสมอครับ
ชื่อพี่บุญธรรมนะครับ
ครับ
ขับตุ๊กๆมากี่ปีแล้วครับ
โอ้ เยอะแล้วครับ
<laughs>
น่าจะอยู่ประมาณ40หรือ30กว่าปีได้
น่ะ โอ้โห เยอะกว่าอายุผมอีกนะเนี่ย <laughs> ยังแข็งแรงอยู่เลยครับเนี่ย วันนี้ได้ลูกค้าเยอะยังครับ
วันนี้ พอได้นะได้อยู่ประมาณ700-800 บาท
โอ้ได้เยอะอยู่เนาะโอเคครับสุดยอดนะครับเพื่อนๆก็
Okay.
พี่ครับผมมีเกมให้พี่เล่นเป็นคำถามง่ายๆ ถ้าพี่ตอบได้ผมมีรางวัลให้ โอเคไหมคำถามง่ายๆคำถามเดียว พร้อมไหมครับ
พร้อมพร้อม
<laughs> พร้อมนะเพื่อนๆโอเคนะครับ
Okay.
ครับ
คำถามของเรามีอยู่ว่า เอาคำถามเลยดิ นักวิทยาศาสตร์ คนที่ผลิตหลอดไฟให้เราใช้อยู่ทุกวันนี้ครับ ชื่อว่าอะไรครับ <laughs> นี่คำถามง่ายๆเลยนะครับเนี่ย
เนี่ยง่ายๆเพราะว่าความรู้เราป.4 ไง
<laughs> หลอกหยอกหยอกครับหยอกครับหยอกครับ งั้นขอเปลี่ยนคำถามใหม่เอาขอคำถามใหม่นะครับ
ครับ ง่ายๆง่าย
ง่ายๆเลย พี่ อายุเท่าไหร่ครับ
62ครับ62ครับ62ครับ
62เป็นคำตอบที่ถูกต้องนะครับเพื่อนๆโอ้โหตอบได้ยังไงเนี่ย <laughs> สุดยอด มาครับ คนตอบถูกก็ต้องมีรางวัลให้ครับ มาครับ แต่ก็จะเป็น ชิ้นสุดท้ายแล้วนะครับ เพราะว่าเราไปแจกมาก่อนหน้านี้แล้ว
ขอบคุณครับ
โอเคครับพี่ ขอบคุณมากครับ
ครับ
สุขภาพแข็งแรงนะครับสู้ๆครับ
ครับผมขอบคุณครับ
ครับ <laughs> โอเคครับเพื่อนๆก็ประมาณนี้ครับตอนนี้วันนี้ก็ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆ โอเคครับ โอเคครับเพื่อนๆก็ วันนี้ก็ประมาณเท่านี้นะครับ ได้มาช่วยสังคมกันก็ ถึงอาจจะเป็นมุมเล็กๆที่เราได้ทำลงไปก็ แต่ก็จะ ช่วยให้สังคมมันแบบ น่าอยู่มากขึ้นไม่มากก็น้อยนะครับ
Okay.
อย่างน้อยเราก็ได้เห็นรอยยิ้มนะครับ เพื่อนมนุษย์ด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็นพี่วินหรือว่าพี่ไรเดอร์ ต่างคนก็มีหน้าที่ทำงานนะครับ ต่างกันก็ ฝ่าเขาจะ วิ่งกันได้ แต่ละรอบกว่าจะได้งานกว่าจะได้ลูกค้าก็ เท่าที่พูดคุยมาก็พี่แก๊ปก็กว่าจะได้งานเยอะๆก็ต้องรอฝนตกนะครับ เพราะว่าคนเขาไม่ได้ออกมาซื้อข้าวกินเองอะไรเงี้ย ก็ต้องเป็นหน้าที่ของพวกพี่ๆเขา ก็ได้มาช่วยวันนี้ก็ ถึงอาจจะเป็นมุมเล็กๆนะครับ เพื่อนๆก็ เราก็ทำด้วยใจนะครับ ก็ข้างหน้าก็ถ้ามีโอกาสเราก็จะทำต่อไปเรื่อยๆนะครับ เห็นรอยยิ้มของคนก็มีความสุขดี ปฏิกิริยาดีครับ โอเคครับเพื่อนๆก็ฝากเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ <laughs> ผมน้อยๆกดไลค์กดแชร์ให้พวกเราด้วยนะครับ อย่าลืมกดติดตามด้วย ขอบคุณมากครับเพื่อนๆ วันนี้ก็เท่านี้ครับ